สนับสนุนโดย
ยินดีมากวันนี้อยู่กับสจเอนะครับได้เดินทางมาที่กองอำนวยการแล้วก็ร่วมเป็นประธานต้นบุญพระสีวลีหนึ่งองค์ครับองค์ลำดับที่เท่าไหร่ครับ
สี่หนึ่งหกครับ
อนุโมทนาสาธุนะครับวันนี้เราเป็นประธานต้นบุญเนี่ยจะมอบไปถวายประดิษฐานที่วัดดอนมะนาว
ดอนมะนาว
ตำบลดอนมะนาวอำเภอสองพี่น้องจังหวัด
สุพรรณบุรี
สุพรรณบุรีนะครับแล้วก็พี่เอจะไปร่วมเดินทางไปที่บึงกาฬด้วยไหมครับ
ครับไปแน่นอนครับ
ครับก็เป็นหนึ่งใน ประธานต้นบุญนะครับพระสีวลีที่ร่วมถวาย ในพิธีกิจกรรมบุญครั้งสำคัญนี้นะครับก็ฝากเชิญชวนนะครับคณะญาติธรรมกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับร่วมเดินทางไปงานกิจกรรมครั้งนี้แต่ว่าขออนุโมทนานะครับอีกเรื่องหนึ่งเรื่องที่พักนะครับถ้าไปนะครับไปแบบธุดงค์เลยนะครับหนึ่งวันถ้าท่านศรัทธาไปเนี่ยท่านต้องไปแล้วก็ให้เกิดประโยชน์สูงสุดเพราะว่ามีทั้งกิจกรรมปฏิบัติธรรมนะครับกิจกรรมถวายพระสีวลีแล้วก็สมโภชนะครับพร้อมทั้งรับชมภาพยนตร์พระสีวลีด้วยถือว่าเป็นงานใหญ่ที่ มีญาติธรรมไปหลายท่านไหมครับ
น่าจะหลายคนอยู่ครับ
นะครับก็ยังไงก็เดี๋ยวพบกันวันงานนะครับ
ครับ
ก็ขออนุโมทนาสาธุกับพี่เอวันนี้ด้วยนะครับสาธุครับสวัสดีครับผมครับ
อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดข่าวสารดีๆจากทางช่อง YouTube